นี่นี่นี่โอ้โหนี่อะไรครับ
พระผงวัดปากน้ำ
พระผงวัดปากน้ำเคยเห็นแต่พระเก๊นะฮะวันนี้ผมขอเห็นพระแท้นะ
เคลือบชะแลกเก่า
เครื่องใช้เก่านะฮะ
ใช่แต่พิมพ์นี้สภาพคือเจ้าของเขาไม่ค่อยรักษา
ก็รุ่น ไม่สร้างฐานนะก็เลย
มีการกระเทาะ และก็แลกเกอร์ชะแลกก็เริ่มหลุดหล่นตามกาลเวลา
หลุดล่อนนะ นี่นะ นี่ก็สารวัตรเพชรก็ได้ไปองค์หนึ่งนะครับ
คือพิมพ์นี้ ใครศรัทธาหลวงพ่อปานใช้ได้เหมือนกัน
เป็นไงครับ
เพราะว่ามีผงพ่อปานบรรโคผสมใส่
ได้ไหม ใส่ไปนะผสมกันไปนะ
เพราะหลวงพ่อปานกับพ่อสดก็เป็น
สาธมิกันนะครับ
ศิษย์พี่ศิษย์น้องกัน
ศิษย์พี่ศิษย์น้องนะ
เป็นศิษย์ของพ่อหนมคมดัน
อ่า
กับพ่อเนียมวัดน้อย
สายหลวงปู่เนียมสายสมเด็จโตนะครับหลวงปู่เนียมก็แล้วกันนะครับ
ใช่
หายากนะครับอาจารย์เนี่ย
หายากมาก ส่วนมากพระท่านน่ะจะเปราะบางมาก
นี่เขา
ท่านถึงเคลือบ
เคลือบชะแลกนะ
ชแลกแลกเกอร์ไว้เพื่อให้ผิวพระ
นี่ใช่ ก็ อืมอืม
อยู่ทนนานอยู่ทนทาน
อานุภาพเป็นไงฮะอานุภาพ
อ่า
อยู่กับเศรษฐีนะโดยส่วนใหญ่เนาะ
เป็น เป็นตบะบารมี
คนรวยนะ นะ สมปรารถนาทุกอย่างถ้ามีนะครับนี่ก็คือพระวัดปากน้ำของเรา
ใช่